5 ธันวามหาฤกษ์เกลิกก้อง ปวงประชาแซ่ซ้องร้องสรรเสริญ องค์ภูมินทร์จักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ชันษาเกินเป็นหมื่นปี พระผู้ทรงทศพิธราชธรรม พระปรีชาเชี่ยวชาญล้ำนำวิถี เป็นแบบอย่างไพร่ฟ้าประชาชี พระบารมีเกิดเกรียงไกรไปท่วมท้น แม้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนไม่ครั่นคร้าม เสด็จถามทุกแห่งที่แล้งฝน ทรงประทานหยาดฝนหลวงภูมิพล ลินหลั่งบนหัวใจไทยในทุกดวง เหล่าปวงข้าหมอบกายใต้พระบาท จอมราชันที่ราชาองค์พ่อหลวง ขอปฏิบัติถือสัตย์มั่นใจทั้งดวง ถวายแด่องค์พระพ่อหลวงของแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเทอดไทย วิวิธวร ผู้อำนวยการสำนักงานบำรุงทาง อ่างทองอยุธยาพร้อมคณะ